แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย ย่างใหม่ๆฮ้อนๆนะ กินกับแจ่วหมากกอก อืม สบายดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนวันนี้ก็พบกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับช่องผู้ไทเมื่องลาวพี่น้องกับคนผู้เก่าผู้เดิมพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมากิน ย่างหมูชีสหมูพี่น้อง ปิ้งชีสหมู เอาแบบไม่ไม้ไผ่มามาหนีบเอาเอ็ดไม่ปิ้งคือบ้านเฮาแหละ ตอนนี้เรากำลังย่างอยู่ข้างนอกพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งพี่น้องว่ามันน่ากินทำเลย ย่างหอมๆเลยมันนี่ แบบแฮมๆแล้วก็ชีตำแจ่ว แจ่วเลยแจ่วบะเกาะพี่น้อง แจ่ว ต้นหอมผักชีแล้วก็เชื่อมบะเกาะนะพี่น้อง ไปไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้ง นี่พี่น้องน่ากินป่ะพี่น้อง เริ่มสุกเลย ผักชีใหม่ๆในจังหน่อยหนึ่งเมื่อกี้นี้ลืม ลืมลืมข้าว กำลังสิสุกพี่น้อง ไปบัดนี้เดี๋ยวเฮามาตัดแจ่วพี่น้องมันเริ่มสิสุกเลย มาพี่น้องวันนี้มาตำแจ่วมาวันนี้มา ถึงขั้นตอนแจ่วตำแจ่วเลยวันนี้ หมูเฮาก็ชุบเรียบร้อยพี่น้องเลย ใส่พริกป่นกับชูรสลงไป ตามด้วยผักหอมพี่น้อง ผักหอมกับผักหอมป้อม ทีนี้เราก็ตำบัดนี้ มากินข้าวยำดึกนำกันพี่น้องเอ้ย ทีนี้เราก็เชื่อมมะกอกลงไป มะกอกหน่อยหนึงพี่น้อง ฝานลงไป อืมเชื่อเป็นหน่วยเลย แล้วก็ เชื่อปลาแดะนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง เชื่อปลาแดะนำ หน่อยหนึ่งเพราะมันโน่ ปลาแดะก็หอมหอมพี่น้อง เบิ่งชิมเบิ่งแจ่วกัน เชื่อน้ำปลาน้ำหน่อยหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง เช็ดพิธีบัดนี้ เรียบร้อยพี่น้อง แจ่วมะกอก เห็นบ่พี่น้อง กินได้บัดนี้ไปเอาไปกินนำกันพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึ่งพี่น้องมามาบัดนี้ ฮอดพิธีกินแล้วบัดนี้พี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้วแจ่วเฮากันนี่เฮาตำแล้วแล้วเรียบร้อยแจ่วมะกอกพี่น้อง จน ซีนหมูย่างกะ แล้วแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มันสิไหม้ในหนึ่งพี่น้อง ลืมข้าว หอมๆเลยพี่น้อง มามาพี่น้องมาย่างใหม่ใหม่มา ย่างเชื่อไม่หีบเลยพี่น้อง เบิ่งแกะก่อนเดี๋ยวพี่น้องว่ากินข้าวไม่หีบ ผู้เฒ่าเขาว่าคลั่มได้ มามาพี่น้องกินน้ำกัน กินข้าวยามดึกๆพี่น้อง เอ็ดโชจะได้กินพี่น้องเอ้ย เอ็ดผู้เดียว มีเพิ่นก็มาแต่ขาย ของอยู่ตลาด คันไม่โคอยู่มีอะดอก ตามแจ่วมาเกาะพี่น้องเอ้ย มันคือบ้านเฮาแหละนี่ อืม มักเชื่อเกลือแล้วก็เชื่อชูรสแล้วเชื่อเบงโน่ จะได้ไปย่างมามาพี่น้องมา ทุกผู้ทุกคน อืม My God แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย ย่างใหม่ๆฮ้อนๆนะ กินกับแจ่วมะกอก อืม เม่เพิ่งกินน้ำหลัง จะได้เพิ่นมา กินก่อนรอปีไหว อืมพี่น้อง อืม อืม เอาคำใหญ่คุยเนาะ เจจะเข้าแข็งหน่อยหนึ่งพี่น้อง ถ้าข้าวมันฮ้อนเนี่ยบ้า อืม คือฮอดบานเด้อ มามาพี่น้องมา แซ่บๆยำดึกนำกัน อืม อืม กินข้าวดึกมาเนี่ย มื้ออื่นหยุดงานพี่น้องเอ้ยไปฉีดวัคซีน เข็มที่สอง จักสิเป็นแนวใดละ ชุดควายเอ้ยพี่น้อง เข็มแรกชุดเอฉีดแอสตรา เข็มที่สองไฟเซอร์ ไปฉีดอยู่ สถานีบางซื่อ พังเบิ่งอาการมื้ออื่นนี่แหละที่เป็นแนวใดละ อืม แจ่วมันออกชมๆหน่อยหนึ่งชมมะกอกโอ้คักพี่น้อง ไม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ ลืมข้าว เผลอหน่อยหนึ่งไม่ อืม จี้เอาเลยไม่ต้องซอย ก่อนอื่นกับภาพพ่อแม่พี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังเจอเฮ้อ ช่องน้อยๆ เช็คคลิปก็ไม่ค่อยได้เวลาพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็มีวางเนี่ยไปขายของพวกเอกกับเขากำนำเหมือนกัน เพิ่นเลิกงานมาห้าโมงเพิ่นก็ไปขาย ของต่ออยู่ตลาด
หอมเลย
มา
ล้างมือก่อน
ไปเลยนะ อืม มันน่าต้มมันนะลืม กินบ่
บ่ จะเสียบไปเนี่ย เอ้ยกรอบมือก่อน บายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เขาน้ำดังเขา จ้ามสีได้เงินเข้าแต่ละบาทแต่ละสตางค์พี่น้องเลย
เอฟให้ของ
อืม อืม
มีให้ของโพเป็นคนกินนะพี่น้อง คัก ใช่ปะ เอาความจริง
ครับ
เชียร์แล้วข้าวข้าวเย็นเนาะ
อืม
แล้วไปข้าวฮอนบ้างก็จ้ะ มันดึกนะพี่น้องเว้ย
ขามันก็อยู่นะมันลึกว่ะ
อันนี้มุกมุกบ่
อืมอีดี
มุกเลืออี
อีดี
บ่ อย่าว่าข้าวเย็นแล้วมันสามทุ่มเลยเนาะ
อืม
มีเทง อันนี้ มอแต่อันน่ะไม่
จังแซ่บ เฮ็ดกินอ่ะ
ต้องปิ้งสามชั้นด้วยเนาะ สามชั้นนี่มันเกินควันนะโป้ขนาด
สั่นหายังบ่พออยู่บ่
เมียง ผม จี้เออกิน มานำรังจี้เพิ่นกินพี่น้อง ยำเพิ่นบ่ ยำปอนนะ
<laughs> มันแข็งอยู่ เฮ็ดว่าเฒ่าแล้วก็ยังมีแขวอยู่นะ
อย่าว่ายำปอนคือน้อยเลยพี่น้อง ไอ้เดี๋ยวสิปอนเด้อ ปอนเคยปอนแต่เด็กน้อยนี่ปอนผู้เฒ่าพี่น้อง
<laughs>
อืม เต็มปากเต็มคำ
แซ่บ ตอนยังไง
อ่ะ
อืม
เอ้าตอนตอนคือกันนี่กัน
อืม กินไหมจ้ะ
<laughs> ปลาตอนมาเกาะเฮอมีกลิ่นพี่น้อง
เห็นมาเท้ากันยังตาดีอยู่เด้
ว่าตอนซีนแบบมั่มเอามั่มเอาจี้นั่นก็มีท่าน
น้องๆเนี่ยพี่น้องอายุสองเถา
มีแต่ในเท้าเขา ขี้โต้พริกเนาะ
เถาไอ้นอกเครื่องก่อน
เอาไปเลย ว่าคืออายุสี่ห้าสิบนะพี่น้องเนาะ
ไปแล้ว
อืม
อืม
กินจนท้องห้องกอกกอกกอก กินผักหรือกินนางยาง เสียงเอียดเอียดเอียด
ตอนไงอะ
ตอนไหม้แล้วนะ
อ่ะ
อืม
อิ่มเหรอ
อิ่มเหรออืม กินแต่เหิงอิ่มแล้ว จีกินในดิน
กินเบอร์กระติบอะไรปะ
ฮะ
กินเบอร์กระติบอะไรปะ
กินมันกระติบ จงไว้เชื่ออันนั้นนะ จงไว้เชื่อข้าวเนี่ยกระติบมัน ไปกินมันกระติบเอาไปเอากินข้าวนี่พ่อจีกระติบพร้อม
ก็มาเบิดลอง
เนื้อกะไว้ มา
ผู้ไทเอิ้นหยัง
ผักโบ้ อันนี้ผักโบ้เลยพี่น้อง บ้างก่อน
ผักชีนี่เด้
ผักซี่
มะเขือนี่เด้
มะเขือ
แจ่วมะกอก
แจ่วมะกอกนี่โอ้
<laughs> อันนี้เด้ปิ้งหมูนี่เด้
<laughs> ปิ้งหมู
มาร่วมกันปิ้งหมูกินกับ ตำแจ่วมะกอก
ปิ้งหมูกินกับตำแจ่วมะกอกพี่น้อง
อืม <laughs> ผู้ไทย
แซ่บแซ่บแถมแซ่บแซ่บพร้อม
นี่เด้ ผักชีเด้
ผักหอมป้อม
หอมป้อม <laughs>
โชนผัก เพลอนะ ผักสะระแหน่บ้านคอยเอิ้นผักเสริมพี่น้อง
กินข้าวกับเมียเด้
กินข้าวกับเม่
กินข้าวกับเมีย <laughs> ผู้ไทย
เดี๋ยวปีใหม่ก็ได้กินเบ
อืม อืม เฮ็ดงานเมื่อยๆมาพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็ไม่แห้งนะ
ข้าวปิ้งหมูอะ
อืม
ตำแจ่ว ไม่ได้กินเหิงเนาะไม่ได้เอ็ดแต่เหิงอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ผู้ไทยเอิ้นหยัง
ไม่ปิ้ง
ไม่ปิ้ง ภาษาลาว
เอิ้นเพลอ
ไม่หีบ
ไม่หีบ ไม่ปิ้ง
ผู้ไทยคือเอิ้นถูกได้พี่น้องเอ้ย ไม่ปิ้ง
แต่จริงกับคนนี้แหละปิ้งพี่น้องเอ้ย
อืม
ไม่ไม่ได้ปิ้งแล้ว
อืม ผู้ไทยแบบบ่ถูกจ้ะ
<laughs>
คนปิ้งก็มาไม่ปิ้ง
เว้ากันนี่คือจะเว้าถือเยอะครับเอากันนี่
เออ บ่ถูกแล้วคนปิ้ง
ไม่นีบแต่คนปิ้ง
อืม คนปิ้งก็คักเขามา ไม่ปิ้ง <laughs> อืม
ไม่ปิ้งมาโทกับมาโทพี่น้องเอ้ย คนลาวเอิ้นมักทั่วบ่ คนไทยเอิ้นมาโท
อยากเขาเด้
เยอะเข้า
มันปวดขี้เด้
เยอะขี้
<laughs> คือกันบ่พี่น้อง อยากเขายังว่าอยากเขา <laughs> ปวดขี้แล้วว่าเยอะขี้
มีแม่นบ่มีแม่นบ่มีสุภาพเลยพี่น้องขอโทษเข้าไปนะพี่น้อง ภาษาบ้านทุกคอยอีหลีได้แบบนั้นได้ เมถามก็เลยบ่ มีแม่นว่าคำหยาบคายหรือว่าคำมีสุภาพเลยพี่น้อง เวลาปวดท้อง บ้านทุกคอยก็จะเอิ้นว่า แบบมันเคยนะพี่น้อง เยอะขี้นะ ความหมายว่าเยอะขี้คือคือว่า ปวดท้องอย่าไปท่ายแบบนี้นะ
อืม
มันเป็นภาษาไทย
อืม ไม่ได้กินหมูเป็นเดือนแล้ว
กินแต่ไก่พี่น้องเอ้ย จะไม่ได้จะบินได้กินแต่ไก่ อืมเปิดได้เปิดอีเปิดได้เปิดอี
ว่าสิปิดได้ไหม
ปิดได้เปิดปิดได้เปิดพี่น้องแซ่บ
อันนี้ น่ะมันตอนมันไงนะ
กินให้มันหมด
ก็แขนออกๆกันแล้ว
มันฮ้อนแซ่บนี่เนาะ
อืม
ถ้ามันเย็นมันก็สิแบบรสชาติหนึ่งถ้าปิ้งมาใหม่ๆแบบนี้ กินแซ่บอยู่ เนาะ มีการรอรอพี่รอน้องอีก
อืมก็หอม กินก็ยังกระเชียวเนาะ
แซ่บบ่ อืมมีหื่นบ่ นะมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
<laughs>
มาอีกแล้ว
งานเบิร์ดกับติ๊บดี
มีมดมีเช่าแล้วมันนี่
แจ่มเนาะ อ่ะ
อิ่มเลยพี่น้องพอได้แต่เบิ่งบัดนี้ กินก่อนเขา อ่าข้าช่างกะ จบคลิปชนี้พี่น้อง มันเหิงพอเลยพี่น้อง เดี๋ยวพอแม่พี่น้องชีรำคาญ
อยากกินอยู่ก็ยังปิดคลิปเนาะ
ปิดแล้วเฮ้อเพิ่นกินต่อ
เอ้ยกินปิ้งหมูเลยเหรอ
เออ อาจารย์ขอจบคลิปไว้เช่นนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเลย สบายดีพี่น้อง
สบายดี